สวัสดีค่ะนีน่าเองนะคะนีน่าจาก NinaBeautyWorld ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว Product กันนะคะ ซึ่ง Product ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกันแดดนะคะ แต่ก่อนที่จะไปพูดถึงผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ก็ต้องขอออกตัวก่อนนะว่าช่วงนี้เนี่ยตัวนีน่าเองต้องระวังแดดมากๆเลย เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยจริงๆเพิ่งไปหาคุณหมอมานะคะ ปกติก็จะตรวจแบบตรวจหมอสูอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตัวนีน่าเองเนี่ยมีระดับฮอร์โมนไม่ค่อยปกตินะคะทำให้เหมือนแบบเวลาประจำเดือนมาก็มาไม่ปกติอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วคุณหมอนะคะให้ยาเหมือนเป็นฮอร์โมนมาให้นีน่ากิน ดังนั้นสิ่งที่ตามมานะคะ คุณหมอก็จะคอยพูดอยู่เสมอว่าต้องระวังฝ้า ต้องระวังกระอะไรเงี้ยมากเป็นพิเศษนะ สิ่งที่เราคิดเป็นอันดับแรกเลยเนี่ยคือการหากันแดดที่มีค่า SPF สูงๆ หรือค่า PA บวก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 เยอะๆ จริงๆแล้วเขามีการทำการวิจัยกันนะคะว่าการที่มีค่า PA กับค่า SPF สูงเนี่ยจริงๆแล้วไม่สามารถป้องกันแดดให้กับใบหน้าเราได้ 100% นะคะ ยังไม่มีอันไหนสามารถทำได้นะคะ จริงๆแล้วค่า SPF กับค่า PA เนี่ยคือบ่งบอกถึงระยะเวลาในการปกป้องหน้าเราจากแสงแดดได้มากเท่าไหร่เท่านั้น ตัวนีน่าเองนะคะเป็นคนที่ใช้กันแดดเนี่ยยังไงก็ไม่น้อยกว่า SPF 50 อยู่แล้วเนาะจะเป็น 50 หรือไม่ก็ 50 บวกนะคะ แล้วก็ PA เนี่ยยังไงก็ไม่น้อยกว่า 2 บวกอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าจะบอกว่ามันไม่ได้ผลจริงๆ เพราะว่าวันนี้เนี่ยทาง eucerin เขาให้นีน่าไปตรวจเช็คสภาพผิวนะคะ ด้วยเครื่องของเขานะคะ สามารถเห็นได้ว่าเราจะมีรอยฝ้าหรือรอยกระอะไรที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังที่มันเตรียมรอที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ ที่เรายังไม่เห็นนะตอนนี้นะ แล้วออกมาคือภาพอย่างที่เห็นค่ะ คือตัวนีน่าเองเนี่ยก็จะมีฝ้านะคะอยู่ตรงบริเวณหน้าผากนะคะ อันนี้จะค่อนข้างเห็นชัดนะคะ แล้วก็จะมีรู้สึกตรงแก้มนิดนึงนะ แต่ว่าส่วนอื่นก็จะเป็นพวกรอยแดงรอยดำจากสิวนะคะ แต่ว่ารอยฝ้าเนี่ยจากที่นีน่าเป็นคนไม่เคยกลัวเรื่องฝ้าเลย แต่ว่าคราวนี้พอเห็นปุ๊บก็แอบตกใจเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าโอเคเราจะต้องเปลี่ยนความคิดแล้วว่า SPF แล้วก็ PA อย่างเดียวเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะ เป็นของแบรนด์ eucerin นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้ก็เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่นีน่าเองก็เชื่อถือนะคะ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆของเขามานะชื่อเต็มๆของมันคือ eucerin sun protection นะคะ เป็น Sun Fluid Mattifying Face นะคะ เป็น SPF 50 บวก แล้วก็ PA บวกบวกบวกนะคะ ตัวนี้ เขียนชัดเจนเลยว่า Oxidant Filter ปกป้องแล้วก็หยุดวงจรทำร้ายเซลล์ใต้ชั้นผิวต่อเนื่องจาก UVA กว่า 80% นะคะ สามารถลดฝ้าแดดจุดด่างดำริ้วรอยหย่อนคล้อยได้นะคะ ข้างล่างก็จะเขียนว่า free of perfume and paraben นะคะ ก็คือไม่มีน้ำหอมแล้วก็ไม่มีส่วนผสมของ paraben Dermatological Skincare นะคะ เป็นเวชสำอางคืออ่อนโยนต่อ ผิวของเรานะคะ แม้ผิวบอบบางแพ้ง่ายเนาะ นี่ก็จะเป็นตัวแพคเกจจิ้งข้างในเนาะ อย่างที่บอกว่าเป็นขวดพลาสติกนะคะ ขนาดเบานะคะ พกพาง่ายพกพาสะดวกค่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามที่น่าบอกเนาะว่ากันแดดที่เราใช้ปัจจุบันเนี่ยไม่สามารถปกป้องผิวเราจากแสงแดดได้ 100% เพราะอะไร เพราะจริงๆแล้วเนี่ยพวกค่า SPF PA ต่างๆนะคะ เวลามันปกป้องรังสี UVA นะ มันคือปกป้องแค่เวลามันตกลงมาโดนหน้าเรามันจะสะท้อนกลับไปนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้วเนี่ย 45% ของรังสี UVA ที่เหลือเนี่ยมันลงลึกสู่ผิวเราเข้าไปข้างในนะคะ จึงทำให้เกิดพวกฝ้ากระหรือจุดด่างดำฝังลึกอยู่ข้างในรอการเกิดขึ้นมาได้อย่างเต็มที่ นะคะเจ้าตัว Oxidant Filter ที่อยู่ใน Sun Protection ขวดนี้นะคะ จะซึมลึกลงไปนะคะทำให้ UVA เนี่ยที่ซึมผ่านเข้าไปนะคะ สามารถลดการทำร้ายผิวชั้นในเราได้ถึง 80% นะคะ แล้วก็ยังมีการทดลองแล้วค่ะจากคุณหมอนะคะ เป็นรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงรังสีมาที่เรารู้จักกันดีนะคะ ว่าสามารถลดรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ ลดการเกิดนะคะได้ถึง 70% เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนอื่นเขาบอกว่า shake well before usage นะคะก็จะ เขย่าก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว นีน่าทดลองบนหลังมือให้ดูก่อนนะคะก็ texture มันนะคะ จากที่เห็นนะคะ ก็จะเป็นสีออก ไข่ไก่นิดนึงเนาะ คือไม่ขาวจั๊วนะคะ แล้วก็ ลองใช้นิ้วนะคะ ค่อยๆถูวนนะคะ บริเวณหลังมือนะคะ นี่นะคะ พอทาเสร็จปุ๊บเนี่ยผิวก็จะแห้งนะคะ มันก็จะซึมซาบเข้าสู่ผิวอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วสมมุติถ้าใครเคยใช้ผลิตภัณฑ์กันแดดของ eucerin จะทราบว่าอาจจะหนักหน้าแล้วก็เหนียวเหนอะหนะแต่ตัวนี้นะคะเป็นสูตรใหม่ที่เขาพัฒนาขึ้นนะคะ เพื่อให้ซึมซาบเร็วเป็นพิเศษ แล้วก็เนื้อเป็นเนื้อ fluid จริงๆนะคะ แล้วก็ลองสังเกตมือสองข้างนี้นะ ข้างนี้คือข้างที่ทานะคะ ข้างนี้คือข้างที่ไม่ได้ทานะคะ จะมีความขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยพอแห้งปุ๊บจะลื่นไปกับผิวเลยค่ะ จะไม่รู้สึกเหนียวเหนอะหนะหรือไม่มีความมันใดๆ เดี๋ยวเรามาทดลองกับใบหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ นี่หน้า ล้างผิวหน้าออกแล้วเนาะ แต่ว่ายังเหลือคิ้วกับตานิดนึงนะ ก็ทาเลยนะคะ เนื้อเนี่ยเกลี่ยง่ายค่ะ เมื่อกี้ทาที่หลังมือให้ดูแล้วเนาะว่า มันทาง่ายขนาดไหนแล้วก็ซึมซาบเร็วขนาดไหนนะคะ อันนี้ทากับหน้าก็รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายนะคะ พอทาไปปุ๊บนะคะ ก็จะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างดีนะคะ แล้วก็ นี่รู้สึกว่าทำให้หน้าของนีน่าเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ โดยไม่วอกจนเกินไป แล้วก็ที่สังเกตได้เห็นชัดๆเลยคือไม่เกิดคราบขาวนะคะ คือพอทาเสร็จปุ๊บมันก็จะซึมลงไปเลย แล้วเนี่ยคิดว่าเดี๋ยวเราถ้าเราจะแต่งหน้าต่อหรือว่าลงรองพื้นหรือว่าลงแป้งต่อนะคะ ก็สามารถลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะปริมาณ 50 ml นะคะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบูธวัตสันนะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าก็สามารถหาซื้อได้นะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณ eucerin มากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆ ให้นีน่าได้มารีวิว แล้วก็ทดลองใช้นะคะ เจอกับนีน่าได้ใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะคะ Instagram สามารถตามได้เนอะแล้วก็เว็บไซต์นะคะเป็น www.ninabeautyworld.com นะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ